คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะมาแล้วค่ะคุณครูโปโป้พร้อมอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะครูขา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตานะครับ สวัสดีน้องๆทางบ้านรวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยครับ
วันนี้เรามีเรื่องราวอะไรมาเรียนรู้กันคะ
อ่าวันนี้ก็เอาเรื่องราวข่าวสารในบ้านเราเนี่ยแหละ แล้วก็ข่าวสารรอบๆตัวของเรานะครับ
ยังไงคะครู
<laughs> ช่วงนี้เรากำลังมีกีฬาอะไรกันเอ่ย
โอลิมปิกค่ะครูหนูชอบมากเลย
<laughs> นะครับ ก็เป็นกีฬาโอลิมปิกนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสนะครับผม
ค่ะ
นะ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
ค่ะยาวนานเลยนะ
นั่นเอง ใช่นะครับ คราวนี้เราก็มองว่าโอลิมปิกเนี่ยมันเป็นกีฬาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะเอาพวกนี้มาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นิดหน่อยละกันนะครับให้น้องๆได้คิด
นิดหน่อยเองเหรอคะ
<laughs> นิดหน่อยพอครับ นิดหน่อยพอให้เราได้รู้สึกว่า อ๋อมันมีความเป็นคณิตศาสตร์เข้าไปผสมอยู่
อืม จริงๆนะพี่นิตาเคยรู้สึกเลยว่าพอเห็นเบื้องหลังของนักกีฬาแต่ละคนนะคะกว่าจะทำสถิตินู้นสถิตินี้นิตาว่ามันมีเรื่องของคณิตศาสตร์อยู่รอบตัวนักกีฬาเลยนะคะ
อ่าใช่ครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นคณิตศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังมีในส่วนอื่นที่เป็นทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้านกายภาพ ทางด้านอะไรอื่นๆอีกนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็มีคณิตศาสตร์ผสมเข้าไปนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับผม อ่ะ เอาอันแรกเลยละกันนะครับ พี่นิตาครับ โอลิมปิกเนี่ยเขาจัดขึ้นทุกๆกี่ปี
สี่ปีค่ะ
จริงเหรอ
จริง
<laughs> น้องๆครับ รู้ไหมเอ่ยว่าโอลิมปิกเนี่ยเขาจัดทุกๆกี่ปี
สี่ปีไม่ใช่เหรอครู
เอ้าพี่นิตามั่นใจคำตอบตัวเองหน่อยสิ
มั่นใจสี่ปีค่ะ
<laughs> นะครับ เพราะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรครับ ทุกๆสี่ปีนะครับ เราก็จะมีการจัดกีฬาโอลิมปิกขึ้นมานะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย
ถูก
ตัวเลขที่เขาใช้เนี่ยในปีเนี่ยเขาก็จะเป็นคำว่าปีคริสตศักราชนะครับอย่างเช่นปีนี้คือ
ค่ะ
สองพันยี่สิบสี่ เพราะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าน้องๆอยากรู้ว่าในการจัดโอลิมปิกครั้งถัดไปนะครับ จะเกิดขึ้นปีไหนเป็นยังไงครับพี่นิตา
บวกสี่ค่ะก็จะเป็นสองพันยี่สิบแปด
อ่าใช่นะครับ ก็จะเป็นการบวกสี่เป็น สองพันยี่สิบแปด หรือแม้กระทั่งน้องๆอยากจะรู้ว่าโอลิมปิกที่ผ่านมาเนี่ยเกิดขึ้นในปีไหนบ้างเนี่ยน้องๆก็สามารถเอาตัวเลขสี่เนี่ยไปลบออกได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อ๋อค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นคณิตศาสตร์แบบง่ายๆครับ ที่ทำให้เรารู้ว่าในการจัดโอลิมปิกเนี่ยจะเกิดขึ้นในปีไหนนะครับ เพราะนั้นเราสามารถมองถึงอนาคตได้เลยครับว่ากีฬาโอลิมปิกจะจัดในปีไหน แล้วถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่เป็นนักกีฬาอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นนักกีฬาของโรงเรียนเนี่ยนะครับ ก็อาจจะ มองในอนาคตหรือว่าเป็นเรื่องของความใฝ่ฝันเลยก็ได้นะครับในเรื่องของการเป็นตัวแทนของทีมชาติ
ค่ะ
นะครับผมคราวนี้ปัญหานิดนึงครับคือไม่ใช่หมายความว่าทุกคนอยากจะไปแข่งโอลิมปิกได้
ก็จริง อยากได้ค่ะ แต่ไปได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
นะครับในเรื่องของการไปแข่งโอลิมปิกเนี่ยนอกจากเราจะต้องเป็นตัวแทนในระดับของประเทศแล้วเนี่ยมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการเก็บสะสมคะแนน
ค่ะ
นะครับเก็บสะสมคะแนนในเรียกว่าในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่มีการสะสมคะแนนนะครับ
ค่ะ
เอาง่ายๆครับอันนี้ครูปอโป้พูดแบบง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่าเราชนะได้ลำดับที่หนึ่งเนี่ยอาจจะได้สิบคะแนน
อืม
นะครับถ้าเราชนะลำดับที่สองหรือพูดง่ายๆก็คือรองชนะเลิศก็อาจจะคะแนนลดหลั่นลงมาเป็นเก้าคะแนนแปดคะแนนเจ็ดคะแนนนะครับเราก็เก็บสะสมคะแนนพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งจบทัวร์นาเมนต์ซึ่งในแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเอาไว้ใช้ในการเก็บคะแนนสะสมเพื่อไปโอลิมปิกปีไหน
ค่ะ
นั่นเองนะครับเพราะนั้นเราก็อาจจะใช้วิธีการบวกคะแนนของเราไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะดูคู่แข่งไปด้วยก็ได้ ว่า
อืม
เราต้องทำคะแนนเพิ่มอีกเท่าไหร่
ค่ะ
หรือว่าเรายังขาดคะแนนอีกเท่าไหร่เพื่อเป็นการวางแผนในอนาคตที่เราจะไปเก็บคะแนนให้ได้ในแต่ละทัวร์นาเมนต์นั่นเอง
ค่ะ
นะครับการวางแผนในอนาคตเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของคณิตศาสตร์ด้วยส่วนหนึ่งเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับในเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่คาดหวังว่าอยากเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับไปแข่งขันในนามทีมชาติหรือว่าอยากจะไปแข่งขันในเรื่องของโอลิมปิกเนี่ยก็อาจจะต้องมองในเรื่องของอนาคตแล้วก็วางแผนไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผม
จริงค่ะ แต่พี่นิตาว่าคนที่จะเป็นนักกีฬาได้ต้องมีความเพียร ความพยายาม มีความขยัน ฝึกซ้อม จริงๆ แค่เล่นกีฬาสีโรงเรียนก็ตื่นเต้นจะแย่แล้วนะคะ ถ้าเราได้ไปโอลิมปิกนี่เราคงแบบโอ้โห และอย่างปีนี้ค่ะ มีน้องอายุแค่สิบสองปีเองอะได้ไปโอลิมปิกแล้วน้องเก่งมาก
อืม ใช่ครับจริงๆเด็กดีเรนเจอร์เราก็มีน้องอยู่คนนึงนะที่เล่นกีฬาอยู่
น้องพรรษา
อ่าใช่นะครับเพราะว่าทุกครั้งเลยก็จะได้ยินว่าน้องพรรษาเนี่ยไปซ้อมกีฬา
ใช่ใช่ใช่
นะครับไม่แน่นะครับอาจจะเป็นหนึ่งในนักกีฬาทีมชาติก็ได้
ในอนาคตก็ไม่แน่นะ
อ่านะครับผมคราวนี้ครับในเรื่องของคณิตศาสตร์เนี่ยนอกจากเราจะมาคำนวณตัวเลขคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสี่ปีที่แล้วครับเมื่อสี่ปีที่แล้วที่จัดที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโอลิมปิกสองพันยี่สิบเนี่ยนะครับทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้เอากีฬาโอลิมปิกเนี่ยนะครับเอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของคณิตศาสตร์ด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำเป็นหลักสูตรให้นักเรียนครับได้เรียนรู้นะครับโจทย์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขนะครับแล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับในเรื่องของโอลิมปิกด้วยก็เป็นอะไรที่สนุกสนานครับเพราะว่ามันทำให้เด็กๆเนี่ยได้เห็นภาพมากขึ้นว่าเวลาที่นักกีฬาเขาแข่งขันเนี่ยนะครับมันมีสถิติหรือมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับยกตัวอย่างนะครับสิ่งที่เขาเอามาให้นักเรียนเนี่ยได้ทำกันนะครับอย่างเช่นให้คำนวณค่าเฉลี่ยของระยะทางระหว่างลูกบอลสิบสองลูกในการแข่งขันกีฬาบ็อกเชีย
ค่ะ อืม
ก็คือให้เด็กๆเนี่ยเอาสถานการณ์จริงเลยครับมาคิดค่าเฉลี่ยนะครับหรืออีกอันนึงก็คือคำนวณหาองศาในการเหวี่ยงตัวของนักกีฬายิมนาสติก
อืม
เพราะนั้นถ้าสมมติว่าเราคำนวณพวกนี้ออกมาได้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นครับว่านักกีฬาคนนี้เหวี่ยงตัวในมุมองศานี้เป็นยังไงคะแนนออกมาเป็นยังไงนักกีฬาคนนี้เหวี่ยงมุมองศาแบบนี้คะแนนออกมาดีมากน้อยแค่ไหนเพราะนั้นมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้นักกีฬาครับในอนาคตก็สามารถที่จะมาศึกษาข้อมูลจากตรงนี้ไปได้ด้วยว่าเราควรที่จะเล่นกีฬาแบบไหนยังไงนะครับในบางกีฬาบางประเภทที่ใช้วิธีการเอาสถิติเข้ามาช่วยเหลือนะครับผมจริงๆแล้วนะครับในเรื่องของกีฬาเนี่ยก็เมื่อกี้ครูโปโป้บอกไปละว่านอกจากที่เราจะต้องเพียรพยายามแล้วเนี่ยครูโปโป้มี
อืม
เรื่องนึงนะครับที่จะเรียกว่าไงดีจะเรียกว่ามันไม่ไกลเกินความจริงจริงๆบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองว่าเราตั้งเป้าหมายไว้สูง
ค่ะ
แล้วเราก็มองว่าโอ้เป้าหมายมันสูงมากเลยไม่น่าจะทำไหวแล้วเราก็ยกเลิกแล้วก็ท้อไป
อืม
นะครับจริงๆครูโปโป้อยากให้มองครับว่าในบางเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปได้แต่ว่ามันต้องเกิดจากความเพียรพยายาม
ค่ะ
เหมือนคณิตศาสตร์ครับจริงๆบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วเรียนคณิตศาสตร์ยากจริงๆถ้าน้องๆเพียรพยายามนะครับเรียนรู้กับมันไปเรื่อยๆนะครับไอ้ความยากเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงไปครับค่อยๆลดลงไปกลายเป็นความชำนาญของตัวเราเอง นะครับพอดีครูโปโป้ได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่เขาพูดถึงว่าจะทำการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ยที่มีความสูงหนึ่งร้อยเซนติเมตร
อืม ค่ะ
โอ้พี่นิตาว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรนี่สูงไหม
สูงก็คือหนึ่งเมตรเลยค่ะครู
อ่าใช่ครับหนึ่งร้อยเซนติเมตรหรือว่าหนึ่งเมตรนั่นเองนะครับจริงๆน้องๆบอกว่ากระโดดข้ามหัวหนูเลยหรือเปล่าเนี่ยว่าหนูสูงร้อยหน่อยๆเอง
แทบจะไม่ถึงแล้ว
นะครับผมก็อันเนี้ยจริงๆก็คือเขาบอกว่าไม่ใช่ว่ารีบร้อนทำนะครับแต่ว่าค่อยๆทำไปเขาใช้วิธีการแบบนี้ครับก็คือจะทำการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ยนะครับวันละหนึ่งเซนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปครับค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเพราะนั้นวันที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ยหนึ่งเซนกระโดดข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมา บางคนอาจจะบอกว่าหนึ่งเซนกระโดดครั้งเดียวก็น่าจะผ่านทำไมถึงต้องเริ่มที่หนึ่งเซนนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขามองครับว่าถ้าเราค่อยๆทำในสิ่งที่ง่ายๆเนี่ยเราก็ค่อยๆเพิ่มความยากขึ้นไปไม่ใช่หมายความว่าอยู่ๆเราก็ไปมองเลยห้าสิบเซนหกสิบเซนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
นะครับก็เริ่มจากตัวง่ายๆแบบนี้ครับหนึ่งเซนพอวันถัดไปก็กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางสองเซนสามเซนสี่เซนไปเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือพอไปใน
ค่ะ
วันท้ายๆเนี่ยความสูงที่มันสูงมากๆเนี่ยอย่างเช่นหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนเนี่ยเขาก็ใช้ความพยายามในการที่จะกระโดดข้ามให้ผ่านไป
อืม
นะครับกระโดดข้ามให้ผ่านไปอาจจะด้วยวิธีการวิ่งวิธีการสปริงตัวในการกระโดดต่างๆนะครับก็จะค่อยๆไล่ไปครับสุดท้ายครับคนคนนี้สามารถกระโดดก้าวข้ามกำแพงที่สูงหนึ่งร้อยเซนติเมตรได้
ค่ะ เก่งจัง
นะครับจริงๆก็คือครูโปโป้มองว่าประมาณเก้าสิบเนี่ยก็ว่ายากแล้วแต่ถ้าเขากระโดดผ่านเก้าสิบเนี่ยมันมีกำลังใจครับในการที่จะทำต่อไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าเขาไม่สามารถที่จะกระโดดก้าวข้ามกำแพงตัวเนี้ยหรือว่าความสูงระดับเนี้ยได้ภายในแค่วันหรือสองวันแต่เขาใช้ความเพียรพยายาม
อืม
ในการทำมันออกมานะครับผม
ต้องค่อยๆทำนะ
ใช่ครับก็เหมือนคณิตศาสตร์ครับจริงๆก็คือครูโปโป้มักจะย้ำเตือนเสมอว่าคณิตศาสตร์เนี่ยบางคนอาจจะมองเป็นเรื่องง่ายบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องยากแต่จริงๆแล้วคือถ้าเราพยายามที่จะฝึกฝนมันไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็สิ่งที่ยากเนี่ยมันจะหายไปครับมันก็จะกลายเป็นทักษะที่ติดตัวเราเอง
พี่นิตาเชื่อนะเชื่อในความพยายามค่ะหรือเชื่อในการฝึกฝนถ้าเราแบบขยันหมั่นเพียรฝึกฝนเราต้องทำได้
แต่ไม่อยากให้น้องๆท่องจำนะครับถ้าน้องๆท่องจำหมายความว่าน้องๆก็จะจำได้แค่หน้าตาแบบนี้พอหน้าตามันเปลี่ยนไปเนี่ยน้องๆก็จะทำไม่ได้ละนะครับเพราะนั้นการที่เราจะทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้หลากหลายนะครับสิ่งแรกที่จะต้องฝึกฝนเลยก็คือเรื่องของการฝึกทำซ้ำๆบ่อยๆจนเคยชินครับนะแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่มันจะต้องเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการคิดวิเคราะห์นั่นเองในเรื่องของคณิตศาสตร์ก็คือพูดง่ายๆครับคิดหาเส้นทางที่มันจะไปสู่คำตอบ
อืม ค่ะ อืม
นะครับผม
ก็คือต้องเข้าใจแล้วก็คิดวิเคราะห์เป็น
อ่ะใช่ครับผมนะครับก็วันนี้ก็เอาเรื่องของโอลิมปิกนะครับกับคณิตศาสตร์เอามาผนวกกันนิดๆหน่อยๆนะครับให้น้องๆได้รู้จักแล้วก็อาจจะเป็นการตั้งเป้าวางแผนสำหรับคนที่อยากเป็นนักกีฬาด้วย
ค่ะ
นะครับผม
แล้วเอาจริงๆนะในส่วนของเรื่องของตัวเลขเรื่องของคณิตศาสตร์มันอยู่ในทุกวงการจริงๆนะคะ
อ่ะใช่ครับผม
เพราะว่าพี่นิตาเห็นว่าคนที่เป็นนักกีฬามันไม่ใช่แค่ตัวนักกีฬาเองยังมีทีมที่เขามาจดสถิติเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ต้องมาคำนวณแม้กระทั่งเรื่องของการฝึกซ้อมวงสวิงอย่างที่คุณครูบอกเมื่อกี้นี้ว่าแบบต้องแบบองศาเท่าไหร่ยังไงขึ้นทีละเซนสองเซนอาหารการกินยังไงดูแลร่างกายทุกอย่างมันวิเคราะห์ออกมาเป็นตัวเลขหมดเลยค่ะ
ใช่ครับจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นคณิตศาสตร์อย่างเดียวครับมันก็คือถ้าในถ้าในตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬา
อืม
นะครับแต่ว่ามันก็มีในส่วนของคณิตศาสตร์เข้าไปช่วยในเรื่องของสถิติด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ดีเราก็จะไปต่อยอดได้ทุกๆด้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะคณิตศาสตร์ถือว่าเป็นพื้นฐานในหลายๆเรื่องนั่นเองนะครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามคุณครูโปโป้ให้ดีนะคะคุณครูจะมาปูพื้นฐานให้น้องๆให้คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนนะคะที่ติดตามฟังกันอยู่อย่าคิดว่าฉันอายุเยอะแล้วฉันไม่ต้องเรียนหรอกคณิตศาสตร์ไม่ต้องรู้หรอกรู้เถอะค่ะเพราะว่าพี่นิตาก็ยังเรียนอยู่เลยค่ะ
<laughs> ครับผม
วันนี้ขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้